สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วค่ะ ช่องครัวไทยนอร์เวย์วันนี้จะพามาทำผัดกะเพราเนื้อนะคะ ผัดกะเพราเนื้อเอาไว้กินเนาะตั้งแต่มาอยู่นอร์เวย์ตั้งแต่มาอยู่นอร์เวย์ <laughs> ตั้งเว้าไทยเว้าลาวผสมผสานกันก็ฟังฟังเอานะคะ พี่น้องเนาะก็อย่าว่ากัน <laughs> ตั้งแต่มาอยู่นอร์เวย์ก็ยังบ่ทันได้กินผัดกะเพราจักเทื่อเลยค่ะ พี่น้องค่ะเพราะว่าย้ายบ้านมาใหม่ครัวไอ้บ้านมันหลังน้อยอะนะละบ้านมันหลังแคบห้องครัวกับห้องอิหยังมันก็อยู่ใกล้กันนะอยู่ใกล้กันนะคะ เครื่องดูดอากาศอยู่ห้องครัวก็เครื่องน้อยๆค่ะบ่กล้าผัดเนาะเกรงใจสามีมื้อนี้สามีบ่อยู่ก็เลยถือโอกาสที่จะมาผัดกะเพราเนื้อค่ะ พี่น้องค่ะผัดกะเพราเนื้อใส่หน่อไม้ดอง ก็เนื้อนี่เราก็ได้ไปลักสามีของสามีมานะคะ เนื้อของเขาชิ้นก็ราคาแพงอยู่แหละเขาซื้อมาไว้กินสเต็กเนื้อเนาะ ระวังเขาบ่อยู่ก็สร้างมาเถอะเนาะเขาบ่ฮู้ซุมเจ้าก็อย่าเว้าไปเด้อเดี๋ยวสามีฉันสิฮู้ว่าฉันลักเอาชิ้นเนื้อเขามาเฮ็ดผัดกะเพราเนื้อพี่น้องค่ะ นี่ ใบกะเพราก็ได้ซื้อมาจากร้านไทยนี่ค่ะหน้าตาผัดกะเพราเนื้อนะคะ โขดพริกแห้งค่ะพี่น้องหนูเป็นคนที่มักกินผัดกะเพราเนื้อใส่หน่อไม้ดอง แล้วก็ใส่ผัดใส่พริกแห้งผัดแห้งๆนะคะ ใส่พริกแห้งหลายๆแล้วก็ผัดแห้งๆหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็ใส่เฮ็ดเสร็จแล้วก็จะใส่ Tupperware เอาไว้พี่น้อง นี่ ใส่ Tupperware เอาไว้แล้วก็แช่ฟรีซเอาไว้ถ้ายามอยากกินมื้อหน้าก็จะเอาออกมาอุ่นกินค่ะ อันนี้ก็ได้อยู่4 Tupperware พี่น้องค่ะ4กล่องน้อยเห็นบ่ ค่ะเดี๋ยวเราไปเบิ่งวัตถุดิบมีอะไรบ้าง แล้วก็วิธีขั้นตอน วิ <laughs> ขั้นตอนในการทำผัดกะเพราเนื้อนะเนาะเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเรามากินข้าวกับผัดกะเพราเนื้อนำกันไปค่ะเดี๋ยวเราเริ่มไปเฮ็ดกันเลย สลัดจ้า ผัดหน่อไม้ผัดเนื้อหน่อไม้ดองกะเพราเนื้อหน่อไม้ดองพี่น้องเอ้ยโคตรพริกแห้ง <laughs> มากินข้าวกันพี่น้อง กล่องมันบ่ได้มุมกล่องพี่น้อง <laughs> เสียงดังจังหน่อยนึงเด้อเครื่องดูดอากาศ กะเพราหน่อไม้ดองพี่น้องค่ะ ใส่โคตรพริกแห้ง นึกอยากกันนะ ซบจังหวะสามีบ่อยู่ สามีไปหาหมอไปเช็คตาเช็คหูเช็คร่างกายเขาสำหรับต่อใบขับขี่เรือ นึกอยากกินมาโดนแล้วพี่น้อง ลักเอาเนื้อผัวมาเฮ็ด <laughs> เนื้อแพงเขา สร้างเถอะเราบ่อยู่ ใส่พริกแห้งยังหลายแหละ นานๆที่ได้กินแบบนี้พี่น้อง เฮ็ดแล้วก็เฮ็ดแบบหลายๆนะแม่ เฮ็ดเอาไว้กินมื้อหน้านำ แบบ มันจะได้บ่ต้องเฮ็ดบ่อย จะเหลือตนสามี แซ่บพี่น้อง มาเด้อมากินข้าว คลุกน้ำปลา คันได้ไข่เจียวหรือไข่ดาวอีกจักหน่อยเนาะ เลิศซะแม่นแต่นแล้ว แล้ว <laughs> ไข่ดาว อยากกินหยังต้องได้กินพี่น้อง มาเด้อ เยิ้มๆเลย เติมข้าวมันหน่อยนึง แซ่บแฮง มาเด้อ แซ่บ กินผัดกะเพราเนื้อ ต้องผัดกับพริกแห้งพี่น้อง ใส่พริกแห้งหลายๆ ผัดเผ็ดๆ แล้วก็ผัดแห้งๆ สุดยอด ไปลองเฮ็ดกันเด้อค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะ ผัดกะเพรา อย่างนี้เลย